พอเขาเข้ามาซื้อกับเราเขาก็เอาวิธีพี่ทำแบบนี้เหรอนี่เราก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์บ้านหลังนี้ก็เพื่อนหนูคนรู้จักหนูไปจองกับอีกโครงการหนึ่งวางเงินดาวไปแสนกว่าบาทแล้วก็หลังจากนั้นได้ผ่อนดาวด้วยนะพี่
อืม
ทีนี้มาดูข้อดีข้อด้อยสำหรับผู้ซื้อข้อหนึ่ง
ข้อแรกปลอดภัยไม่ต้องวางเงินดาวไม่ต้องผ่อนดาว
ปลอดภัยคืออะไรคำว่าปลอดภัยในที่นี้ก็คือพอเขาเข้ามาซื้อกับเราเขาก็เอาวิธีพี่ทำแบบนี้เหรอโอนที่ดินให้ก่อนใช่ไหมโอ้โหอย่างนี้เราก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์บ้านหลังนี้ก็เราได้เป็นเจ้าของบ้านตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมพี่เพราะว่ามันมีเพื่อนหนูคนรู้จักหนูไปจองกับอีกโครงการหนึ่งพี่วางเงินดาวไปแสนกว่าบาทแล้วก็หลังจากนั้นได้ผ่อนดาวด้วยนะพี่ผ่อนทุกเดือนเดือนละ
เป็นหมื่น
หมื่นกว่าอย่างเงี้ยพอผ่อนไปปุ๊บสุดท้าย
ทำไม่เสร็จ
ทำไม่เสร็จบ้านโอนไม่ได้เงินดาวที่ดาวไปล่ะเงินผ่อนที่ผ่อนไปล่ะ
เจ้าของโครงการอาจ จะบริหารจัดการไม่จบดาวบ้านไม่ได้บ้าน
จบ ดาวบ้านไม่ได้บ้านแล้วกรรมสิทธิ์ก็ยังไม่ได้เป็นด้วย
อ่า
กรรมสิทธิ์ในที่ดินก็ยังกรรมสิทธิ์ในตัวบ้านก็ยังเลยก็ไปขอเงินผ่อนดาวคืนเงินวางดาวคืนก็ไม่รู้จะขอใครบางทีเขาหอบหนีไปหมดแล้วบางคนไปวางดาวไปผ่อนดาวด้วยแต่ว่าเขายังไม่ได้ยื่นเราเข้าแบงก์ไง
ไม่ให้ อ่า อืม
เขา PM ให้อยู่แต่พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บ
เจอคนนี้เจอคนนั้นเครดิตดีกว่า
เจอคนนั้นเครดิตดีกว่าจับให้คนนั้นอันนี้คืออาจจะเกี่ยวกับจรรยาบรรณของเจ้าของการแต่ว่าเคสที่เจ้าของคนที่วางดาวนี่จะโต้ไม่ได้เลยก็คือคุณไปเผลอทำเครดิตคุณเสียในระหว่างรอสร้างบ้านเสร็จนะคะ6
อ่า
เดือนอ่ะ
อ่า
คุณไปเผลอทำเครดิตคุณเสียปุ๊บพอบ้านเขาเสร็จโครงการเขาทำบ้านให้คุณเรียบร้อยละ
อืม
อ้าวถึงเวลาเข้าแบงค์ที่จะโอนปุ๊บเช็คเครดิตบูโรเครดิตไม่ผ่าน
อืม
ความผิดใครแล้วเงินที่วางดาวไปผ่อนดาวไปเอาอยากขอคืนอย่างเงี้ยคิดว่าเจ้าของโครงการเขาจะให้ไหม
ก็ไม่ ให้
ทำเขาเสียเวลา
เขาเสียเวลา
เนี่ยข้อดีข้อที่หนึ่งก็คือมันปลอดภัยเนี่ยอย่างเงี้ยสำหรับผู้ซื้อเดี๋ยวคุณรู้เลยว่าคุณสามารถจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้ไหมก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินทันที
ใช่
อ้าวในเมื่อเราเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินเรียบร้อยแล้วอะไรก็ตามที่สร้างขึ้นบนที่ดินเราคือของเราไหมคะ
อืม ของเรา
ปลอดภัยขนาดไหนไม่ต้องวางเงินดาวไม่ต้องผ่อนดาวแต่ว่าผ่อนกับธนาคารโดยตรงเลยพออนุมัติปุ๊บเราก็เริ่มผ่อนกับธนาคารแต่คำว่าผ่อนกับธนาคารก็คือหมายถึงเราก็ได้ตัดหนี้แล้วก็เสียดอกเบี้ยเพียงในส่วนของเงินที่เอาออกมาเท่านั้น
ใช่ที่ดิน
ใช่เราเอาธนาคารสมมติว่ากู้ไป3
ที่ดิน
ล้านธนาคารให้ค่าที่ดินมาก่อนล้านหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ผ่อนดอกแค่ในยอดล้านหนึ่งอะที่เหลือตัดต้นทั้งหมดเนี่ย
อืม
มันเป็นข้อดีด้วยซ้ำว่าช่วงแรกเราสามารถตัดต้นได้เยอะ
ใช่
ตัดดอกแค่นิดเดียว
ถ้าใช้วิธีนี้
ดีไหมคะ
อ่าดีดี
ดีมากนะคะสำหรับผู้ซื้อ
อ่าข้อดีของผู้ซื้อ ไม่ต้องมีเงินก้อน
Drop it.